น้องณิชาครับ
ค่ะ
คำถามแรกนะฮะ เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลย
ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง และการได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าแบบตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่แบบ จี ดี เอช โทรมาแล้วก็ให้ไป cast อะค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากๆ ตอนที่รู้ว่าได้รับบทนี้มาค่ะ เพราะว่า จี ดี เอช เนี่ยเป็น เป็นค่ายหนังที่ณิชาดูหนังมาเยอะมากๆ แล้วรู้สึกว่าหนังของ จี ดี เอช ทุกเรื่องที่ทำออกมาคือเป็นหนังที่ดีมากๆ แล้วเคยมีความฝันนะคะว่าวันหนึ่งอยากจะร่วมงานกับ จี ดี เอช ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำแบบทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าวันนี้เราได้ร่วมงานแล้วก็ขอบคุณ จี ดี เอช มากๆค่ะที่ให้มารับบทนี้ค่ะ
สุดยอดเลย ฝันเป็นจริงเลยนะครับผม
ค่ะ
คำถามข้อที่สองครับ ในฐานะที่ได้เล่นหนังแล้วหนึ่งเรื่องเต็มๆแล้ว
ค่ะ
หนังมีเสน่ห์แตกต่างจากละครยังไง
ค่ะ เอ่อ ณิชาว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่ที่ณิชาต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยอะค่ะ คือ บางทีพอ พอเล่นละครมาเราได้ ได้มารับเล่นหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเนี่ย การแสดงออกหรือว่าวิธีการแสดงก็ค่อนข้างจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแบบ เอ่อ หนังมันจะมีความจริงกว่า มีความเรียลกว่า มี เอ่อ จะมีเมจิกของมันอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ บางทีเราเดินเข้าเซตไปแล้วเล่นออกมาในแต่ละครั้งมันจะมี magic moment ที่มันไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วนั่นแหละค่ะ เป็น เป็น รู้สึกว่ายังต้องเจออะไรอีกเยอะกับการเล่นหนัง
อ่าฮะ
ค่ะแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แล้วติดใจมากค่ะ คือชอบมากๆ อยากเล่นอีก <laughs> ค่ะ
นะ ฟังดูแล้วดูติดใจกับการเล่นหนังเลยนะฮะเยี่ยมมากเลย
ใช่ ใช่ ใช่ชอบค่ะ
ข้อที่สามครับ แล้วเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับน้องต่อและน้องไอซ์
เอ่อ ดีใจค่ะ คือกับพี่ต่อเนี่ยจะเจอกันบ้างเล็กๆน้อยๆมาอยู่แล้ว แล้วก็แบบเราได้ติดตามผลงานของเขาทั้ง ทั้งสองคน รู้สึกว่าเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานกันทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะแบบได้รับบทบาทไหนหรือว่าอย่างไอซ์เวลาเป็นนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเต็มที่มากๆ แล้วรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทั้งสองคนที่เขาแบบทำงานกันเต็มที่ขนาดนี้อะค่ะ
นะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะฮะอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะฮะ
ค่ะ
ซีนห้าดาวสำหรับณิชาเลยให้ซีนไหนฮะ
เอ่อ ถ้าซีนห้าดาวณิชา <laughs> จริงๆมันมีหลายซีนมากเลยแต่ว่าไม่อยากสปอยเป็น
เออ
เอ่อ เป็นซีนที่ เออหนูกลัว
<laughs>
spoil แล้วเป็นเป็นซีนที่แบบ ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะอะค่ะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิ
อืม อือฮึ
มากๆกับการแบบเล่นซีนซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เข้าใจแหละคำถามมันชวนให้ spoil เนาะ
ค่ะหนูหนูเออหนูกลัว spoil ค่ะ
คำถามชวน spoil
ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ขอขอตอบแบบเลี่ยงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ได้เลยครับได้เลย ต่อที่อีกหนึ่งคำถามครับได้มาร่วมงานกับพี่กอล์ฟฮะผู้กำกับรู้สึกไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็กับพี่ก๊อฟเหรอคะตอนแรกก็เกรงๆค่ะ เพราะว่าเจอพี่ก๊อฟครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่าแบบพี่ก๊อฟจะจะเป็นแนวไหน คือรู้สึกว่าเดาทางไม่ถูกว่าแบบใจดีไหมหรือว่าจะเป็นคนแบบดุดุมันแบบยังยังเกรงๆมากๆแต่พอได้ร่วมงานไปเรื่อยๆอ่ะคือรู้สึกว่าแบบพี่ก๊อฟเป็นคนที่ชัดเจนมากๆค่ะ คือเขาอยากได้อะไรให้ออกมาในภาพหรืออยากให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกแบบชัดเจนมากๆ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันง่ายกับเรามากๆที่เราจะแสดงมันออกมาหรือว่าเอ่อเขาอยากได้ภาพแบบไหนเขาก็จะบอกเลยอะค่ะรู้แล้วเขาก็เป็นคนชิลมากก็เป็นคนเพิ่งค้นพบว่าเขาเป็นคนตลกมากเหมือนกันค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่น่ารักแล้วก็เก่งด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
คิดว่าหนังเรื่องนี้ให้อะไรกับคนดู
อืมสำหรับณิชาหนังเรื่องเนี้ยคือเป็นหนังที่บอกว่าแบบเราควรให้ความสำคัญกับณตอนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่อะค่ะอย่าเพิ่งไปคิดถึงอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นให้ทำให้ทำปัจจุบันของตัวเองให้มีความสุขมากที่สุดอะค่ะไม่ใช่ว่าเอาสิ่งอื่นๆมาทำให้ปัจจุบันมันแย่ทั้งตัวเราและคนรอบตัวอะค่ะคือเราเราเราต้องอยู่กับตรงนี้แล้วทำตรงนี้ให้ดีที่สุดน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม เยี่ยมเลยนะครับอ่ะคำถามนอกเหนือจากภาพยนตร์บ้างนะฮะ
ค่ะ
ช่วงโควิด
ค่ะ
อยู่บ้านทำอะไรบ้าง
อยู่บ้านทำอะไรบ้างดู Netflix ค่ะ
นี
<laughs> จริง่ๆเลยอะแล้วก็ดูดูหนังค่ะเอ่มมีอ่านบทบ้างเพราะว่าช่วงนี้หยุดหยุดถ่ายงานไปเยอะก็อยากแบบอยากเอ่อไม่อยากไม่อยากให้ตัวละครหายไปจากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อทำอะไรอ่ะปลูกต้นไม้เริ่มทำสวนกุหลาบค่ะแล้วก็เลี้ยงหมาทำขนมค่ะอืมแค่นั้นเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะฮะอ่ะมาคำถามสุดท้าย ช่วงวันเกิดที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่โตโน่ได้เซอร์ไพรส์อะไรพิเศษไหมครับ
เซอร์ไพรส์เค้กค่ะ เค้กเค้กเค้กสองชั้นน่ารักดี
อืม เนอะเยี่ยมเลยนะครับอ่ะสุดท้ายฝากผลงานครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็ฝาก Ghost Lab ด้วยนะคะ จะแบบเข้าไปอยู่ใน Netflix วันนี้แล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบติดตามชมกันด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนดูจริงๆ เพราะว่าทีมงานผู้กำกับและนักแสดงทุกๆคนคือเต็มที่แบบเต็มที่มากๆอ่ะ บางฉากณิชาอยู่หลังกล้องอะค่ะ เราได้เห็นคนอื่นๆเล่นหรือว่าคนอื่นๆทำงาน ยังรู้สึกว่าแบบเออดีจังที่ได้มาร่วมงานกับคนที่ทำงานกันเต็มที่กันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชม Ghost Lab ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากละครทางช่องสามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณน้องณิชาครับ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ